หัวไล่สิ่งบ่ดีตี้มันบ่กั๋ว เผี้ยวขอบตี้ไปสุดขอบฟ้า
หนีไปเลยนะเจ้า
ยิ้ม
เฮาจะได้กี่
ได้สร้างหนึ่งประตู๋ จ๊างเผือกสองประตู๋ต้าแปน มันม่วนนัก
เกิดเป๋นคนแถมยาก บ่ได้แคล้วคลาดจากความขัดสน สลากพัดจัดแจงแต่งดาต๋ามเจตนาศรัทธากำลังทรัพย์ แบ่งส่วนคัดสรรเป๋นโกยกั๋นสำหรับเขียนเส้นกำกับตึงคน
คติธรรมกับคนเฒ่าใจ๋ไว
อ๋อ ห้อย
ถ้าลืมกำหนดตั้งกฎกติกา
ดีเกื้อก่อกุศลสลากหากมีมากป้อป้อต๋ายแล้ว
ยื่นหื้อได้เมื่ออื่นเมื่อใดใค่กั๋น งานบุญเดือน
ดาวล้านนาเจ้า
ขอแสดงความยินดีกับดาวล้านนาตวยนะครับผม นั่นหมายความว่า
เป๋นเหมือนพลังของซอฟต์พาวเวอร์ต่อไปนะเจ้า สร้างสรรค์มรดกดีๆ ต่อไปนะเจ้า ถ่ายรูปกั๋นเลยนะเจ้า ตี้จะมาฮ่วมกั๋นพลัง บ่ว่าจะเป๋นคณะซอสำหรับก๋านเบิกผามนะเจ้า แล้วก็
หนึ่ง สอง สาม
ขอบคุณเจ๊นาคนะเจ้า ขอบคุณท่านผู้มอบรางวัลไปได้เลยนะเจ้า มอบเลย
รับถ้วยรางวัลและก็รับเงินรางวัลได้เลย
เจ้า อ๋อ มาฮับคนเดียวเลยเนาะ
ครับ
เจ้า เจ้า ลักคือคะแนนสำหรับจ้างซอไป
แสงเดือนนะเจ้านะ พะเยาเจ้า
ความต๋าย ถ้าใจ๋เลี้ยวมาฮับเอาแม่อุ้ย จะยกมือไหว้ก็อย่าไปมือตา อ้างวันตามือสานน้องเก่า ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้เล่านำมาก่อนพ่อเจ้าว่าพญามังราย แต่
สิบนิ้วนอบนบย่ายกขึ้นศาล ปี้น้องวงวางสถานตี้นี้ บ่ว่าใผๆ เจ้าน้องนายปี้ ตี้มานั่งนี้ขอสวัสดี ผู้ใหญ่ใจดี บารมีแต่ตักนักหลาย ของเจ้านายฝ่ายเหนือดังอั้น ตี้ได้เจิญแถมกำมาในงานนะครั้ง
จั่งซอลองน่านมาขอเป๋นลูกเป๋นหลาน เสียงบอกก็หวานเหมือนน้ำตาลน้ำอ้อย ว่าเอาเต๊อะหนอแม่หางคิ้วย้อย เปิ้นว่าซับย้อยมันบ่เหมือนซอยยำ มาแอ่วเจียงใหม่ตังนี้เหมือนกั๋น ใค่น้ำน้ำนางอันละมาปะ กาสลาตังตนเสียงยินบานละคารยอดยอดนานอยู่เกาหลีละบ่เฮอมันไหลจากเกี้ยว บ่เฮอได้เลี้ยวออกจากในธรรม
จักมีฤทธีอำนาจแคล้วคลาดจาก
ค่ะ สวัสดีเจ้า คือวันนี้ก็คือเป๋น คิดว่าเป๋นงานตี้ประสบผลสำเร็จมากเจ้า วันนี้เป๋นวันตี้ประกาศ เป๋นครั้งตี้ชิงชนะเลิศนะเจ้า ตี้ผ่านมาเฮามีรอบคัดเลือกไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะ วันตี้ 10 พฤศจิกายนนะคะเจ้า ทั้งหมดมี 14 ทีม วันนี้เหลือเจ็ดทีม แล้วก็วันนี้ตี้ละอ่อนจะมาขับขานซอวันนี้ เป๋นประเพณีของบ้านเฮา ของล้านนาของเฮานะคะ เช่น ประเพณีลอยกระทง ประเพณีเตียวขึ้นดอย ตานก๋วยสลากค่ะ แล้วก็มีประเพณี
ในด้านเสียงซอตี้ขับ
ปีใหม่เมือง ปีใหม่เมืองตวยนะเจ้า แล้วก็มีตานข้าวใหม่ค่ะ ทั้งหมดเจ็ดประเพณีนะคะ ค่ะ อาจจะลืมไปพ่อง มีแหมอย่างนึ่งนะคะ ค่ะ ครบแล้วนะเจ้าเนาะ คือดีใจ๋ตี้ละอ่อนหลังจากตี้เฮาผ่านรอบคัดเลือกมานะเจ้า ละอ่อนจะมีความตื่นเต้นหรือว่ามีความภูมิใจ๋ แล้วก็มีเห็นในติ๊กต็อกหรือว่าอะหยังเนี่ย มีแบบออกมาเยอะมากเลย ภูมิใจ๋มากนะคะ วันนี้ละอ่อนก็คือเตรียมตั๋วมาอย่างดี ก็จะทุกคนทุกท่านก็จะได้ฟังประเพณีต่างๆ ของล้านนาของเฮานะเจ้า ข้าเจ้าในวันนี้คือปลาบปลื้มทุกคน แล้วก็ขอบคุณท่านรองผู้ว่าค่ะที่มาเป็นประธานวันนี้นะเจ้า แล้วก็คณะกรรมการของสมาคมสตรีทุกท่านที่ช่วยกั๋นมีงานวันนี้เกิดขึ้น ที่ผ่านมาเนี่ยก็ประสบผลสำเร็จ คิดว่าเป๋นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ นะคะ เที่ยวนี้นะเจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้า
สตรีศรีล้านนา